ก่อนที่ท่านจะไปฟังดวงของท่านนะครับ ใครที่สนใจที่จะเสริมดวงชะตาชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงินความรักนะครับ อาจารย์ผู้ครับจะมีแผ่นมงคลชะตาชีวิตครับ ซึ่งบรรจุเรื่องของดวงของท่านนะครับ วันเดือนปีเวลาเกิดของท่านนะครับ ให้เทวดาคุ้มครองดวงของท่านนะครับ นอกจากนั้นแล้วแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับ ยังมีตำแหน่งดาวที่เป็นตำแหน่งดีในหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของเกษตราธิบดี มหาจักรมหาอุดราชาโชค เพื่อเสริมดวงของท่านนะครับ ใครที่สนใจที่จะเขียนแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับ สามารถที่จะสอบถามได้ที่ ไลน์ แอส ไอ horomaster นะครับ เพียงแผ่นละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ สวัสดีครับ คนที่เกิดลัคนาราศีกุมนะครับ ประจำช่วงเดือนมีนาคมนะครับ คนที่เกิดลัคนาราศีกุมนะฮะ ถือว่าช่วงนี้นะฮะ เป็นช่วงที่นะ โดดเด่นนะ ทั้งมุมที่ดีและมุมที่ไม่ดีนะฮะ ถ้าเรามองในมุมของโหราศาสตร์ก่อนนะครับ ดาวเกี่ยวกับดาวการงานของคุณนั้นคือดาวอังคารนะครับ ภาษาหมอดูเนี่ยเขาเรียกกรรมวินาศนะ กรรมะแปลว่าการงาน วินาศแปลว่าอย่าออกหน้าออกตานะ ออกหน้าออกตาไม่ดีนะ ทำอะไรก็ตามทีต้องอยู่แบบลับๆไม่เปิดเผยนะ มันจะเป็นมุมที่ดีต่อดวงชะตาชีวิต เป็นคน control นะ สมมุติว่า ถ้าคุณนั้นขายของนะ ให้คุณไปขายหน้าร้านอย่างเงี้ยไม่โอเค แต่ถ้าคุณอยู่ด้านหลังนะ ทำบัญชงบัญชีแบบเนี้ย มันจะเป็นมุมที่โอเคมากกว่ากันนะครับผมในช่วงปัจจุบันนี้นะครับ ดาวการงานมีตำแหน่งเป็นมหาอุด เพราะว่าตำแหน่งของการงานของคุณนั้นมีมุมของความเจริญก้าวหน้าเกิดขึ้น แต่บางสิ่งบางอย่างปุ๊บเนี่ยนะ ออกหน้าออกตาโดนแสงนะไม่ค่อยได้ ถ้าโดนแสงปุ๊บมีสิทธิ์ที่จะโดนบ่นนะโดนด่าหรือโดนติดชินทาบางช่วงบางตอนในช่วงเดือนมีนาคมนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าไม่เจอแสงปุ๊บเนี่ยแต่ผลงานเนี่ยมันเป็นที่ประจักษ์เนี่ยโดยที่เออเนื้อหาของงานนะคนชอบมันจะเป็นแบบนี้มากกว่าในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะครับผมตามนี้นะ ถ้าเรามองในเรื่องเกี่ยวข้องอะไรได้เออมันเป็นมุมดีไว้เฮ้ยนะเพราะดาวการเงินมันยังโคจรทับจุดเกิดคุณอยู่ณขณะนี้นะครับ แปลว่านะรายรับยังมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะฮะคุณจะมีโอกาสได้งานใหญ่ๆนะโชคลาภใหญ่ๆนะฮะเข้ามา support คุณในช่วงปัจจุบันนี้ แล้วก็จะมีคนมา support ในเรื่องเกี่ยวข้องกับการเงินการทองของคุณด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าคุณนั้นต้องการจะเป็นในเรื่องเกี่ยวข้องตัวบุคคล จะเป็นในเรื่องเกี่ยวข้องกับสถาบันทางการเงินนะครับ ก็สามารถที่จะ support คุณได้ในช่วงปัจจุบันนี้นะครับผมนะก็ขอให้สบายใจได้นะ ถือว่าดวงคุณนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากกว่าเสียนะครับผมในช่วงนี้นะฮะ เรื่องของความรักครับ ดาวคู่ครองคือพระอาทิตย์ มาทับจุดเกิดลัคนาราศีกุมของคุณ เป็นดาวคู่ศัตรูกัน คู่ครองของคุณนั้นนะค่อนข้างที่จะขี้จุกจิก ขี้บ่น หรือชอบสร้างปัญหาให้คุณ ให้คุณนั้นไม่สบายใจนะเป็นปัญหาสำคัญเลย คุณต้องพุทโธไว้ในใจจะเป็นการดีนะก็ปล่อยวางไม่ได้ว่านิสัยคู่ของคุณในช่วงนี้เป็นแบบนี้ แต่ถ้าใครเป็นโสด มันมีมุมแบบนี้คือคนที่ไม่ชอบมาชอบเรา แล้วตามจิกตามทวงนะจามงี่เง่าใส่คุณอะไรแบบนี้นะหรือตื้อไม่เลิกว่าว่ากันง่ายๆนะตรงจุดนี้ก็ต้องระวังไว้ ถ้าคุณชอบก็โอเคไป แต่ถ้าคุณไม่ชอบเนี่ยนะไอคนที่มาจีบคุณในขนาดนี้ก็ต้องกล้าที่จะปฏิเสธไม่งั้นเนี่ยมันมันอาจจะทำให้เขาคิดไปเองฝ่ายเดียว แล้วก็กลายเป็นปัญหาต่อไปในภายภาคหน้าได้ อันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังไว้ให้ดีๆนิดหนึ่งนะครับผมในช่วงเดือนมีนาคมนะครับผมอ่ะนี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์นะส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์ใครที่อยากที่จะนัดหมายอาจารย์ผู้นะเป็นการส่วนตัวก็นัดหมายดูดวงเป็นการส่วนตัวได้ที่ ไลน์ แอส ไซ horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ